ชิด
งานเคยพอกันหลายเที่ยอยู่
แมนบองงานไหนนะครับ
ว่าผมเป็นสหคุมงานนะ
สวัสดีครับ
เขาพอกันหลายเที่ยอยู่
หลายงานยืนบอง
แมน
โอเค
แต่ว่าแล้ววันสัมผัสต้องปวดความรู้สึกไงเราจำบ่ได้
ผมกับบองเห็นเทียนเนาะ หรอ สวัสดีนะครับ
โอเค
พี่นุ่มอันนั้น
ฮะ
ที่จะโทษอันนั้น สวัสดีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัด ยโสธรนะครับอันนี้เป็นตำบลโคกอกบ้านโคกอกไม่ใช่ตำบลโคกอกไม่ใช่ตำบลโคกอกสิตำบลสร้างมิ่ง บ้านโคกอก บ้านโคกอกนะครับ
โทรหาพยาบาลบ่นี่
ฝ่ายพยาบาลออกมาแน่ เราก็ประสานว่าผู้ใดกัน
ครับต้องถามไอ้บ่าวนี่ล่ะสักวัน
ใครที่แบบว่า ใช่ทำนาที่เราที่ดินเราอยู่นะให้มาคุยกับเรา แม่เบอร์ได้เนี่ยคุณยอดคุณ
เป็นแปลง
ฟังนี่หรือฟังคุณฟังนี่บอก
ดีจังเรานี่แต่ที่เป็น
เป็นแปลงเดียวหรือว่าเป็นขั้น
ไอ้บ่าวไปอยู่ไสนี่
นี่เนี่ยเป็นที่เราทำไหมเนี่ย
เราอยู่ไส
แล้วเป็นแงกไปโน่นไหนไหม
ซึ่งมันหมายถึงว่า
มาหาบอดเดี๋ยวนี้เลยอยู่ทาง
เป็นคันแท่หน้านี่แมนเหมือนหรือว่าเป็น
บัด อันเฮ็ดอยู่นี่
จักหลุมใช่ปะ
บอดเราบอกว่าโทษ
หนึ่งหลุมลงไปนั่นใช่ไหมสุดนั่นใช่ไหมไหนไหมน่ะ
สองแล้วนะ
เห็นพัดแล้วก็ยาวไปนู่นแล้วก็มันจะมีสระน้ำด้วย วันนี้ FC ไม่ต้องห่วงนะครับ มีพี่ชายมาดูแลความปลอดภัย บ่มีอย่างเดี๋ยวพี่เรามาเห็นมาชมบรรยากาศพี่บอกว่าไง ก็เราออกมาใช่ไหม
พระมีเดียวมันโดดฉีตมเมื่อนั้นโดดฉีตมว่าสาใจ
แกรู้ยัง ต้นยางมัน อีเดียวคือเอาผู้บ่าวมาหลายแท้
ผู้บ่าวสันมา
แม่นเบิดเลยน่ะแค่เดียวเหมาผู้เดียว
เพิ่งรู้ว่ามีแฟนมีรถแฟนหลายขนาดนี้คุณน่ะ
ปวดโพ
ฉันซื้อเสียกูเกเรไม่ได้หรอกเขาต้องแบบนี้แบบนี้
เมามือเดียว เมามือเดียว
บอกเพื่อนฉันเมาคือได้ล็อกใช่ไหม
เพราะอากาศคืนนี้เราเป็นคนหลอนจริงนะ
ผมก็ได้ล็อกมือได้ล็อก
งานคืนนี้มาดูความสุขอุ๊ยฟ้าประทานพรแล้วในวันนี้ไม่มีฝนหรอก
เอาเนาะเบิงอันไปกราบปูแต่ก็2
รู้เลย
โมงหมุนตะโมงหนึ่งปุ่นเนาะ หัวหมูบักไงเนาะให้เพิ่น ในหิ้ง
แม่ปลูกแต่ท่านโอ้ยก็ไปเนาะ อันนี้จะเป็นบ้านอยู่บ้านโคกอกนะครับ มีคนสนใจไหมสรุปแล้วที่ เพราะเมื่อกี้เห็นเขาทักมาอยู่ ของ
มันโทรมา
โทรกลับเลยบอ มาเอาเลยคือจะขายราคาต้นทุนให้เลยอันนี้เป็นนาผืนแรกนะครับเป็นนาผืนแรกตัวนี้
ลุมนี่
มันประมาณ2 ถึง 3 ไร่จำไม่ผิดต้องดูที่โฉนดอยู่ขอนแก่น
แต่ว่าเป็นหลายล็อกถูกต้องไหมครับ
ใช่แต่ว่าตัวนี้ใช่หมดเลย ตัวนี้ใช่หมดเลย
อ่า อันนี้ขายในแบบเหมาทั้งหมดหรือว่าจะเป็นล็อกเป็นล็อกโอเค
เมาหมดเลยครับมันเป็นแผ่นเดียว
บอสครับ 3 ไร่ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่จ้ะ2 ถึง 3เดี๋ยวโฉนดอยู่ที่ขอนแก่นน่ะโฉนดตัวจริงอ่ะ
ที่มาคุยเอาอยู่น้ำเพื่อนโหลดมันยืนโคโลอยู่ที่
มาเอาโลดพี่
ไก่มันจะขายขาดทุนเลยเจ้าความมากเปล่ามาก
ข่อยบอกกำไรอย่างเลยเพราะว่าข่อย
อีหลี
ไม่ได้เดือดร้อนเงินบอกกำไร
อยู่ทางหันออกมันออกจากน้ำมันกลางนี่นะพี่เด้อเลยหลังวัดมาเนี่ยมันจะเป็นโค้ง
สนใจหน้าอยู่โคงนางงามบอก
ฉันจะบอกแม่ฉันจะขายของแม่ฉันบอก
แกสนเส้นอีสานกับเริ่มแบบนึง
จ้าเฝ้ามากเฝ้ามากพอสิไปมองอื่นต่อ
จะไปโกดังต่ออีก